เขาไม่ได้ไปเราไปฆ่าหรอกเขามาทำให้เราสวย
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้นะครับ เอาทุยอะไรได้ทุยทุยทุยอะไรดีลูกค้า
เอาเอาทุยกลางทุยทุยทุยเลย
เอาทุยทุย
เอาทุยทุยเลย
แล้วทำไมถึงอยากจะตัดทรงทวิกกี้เพราะอะไร
มันก็สั้นดีนะ ใช่
ลูกค้าชื่ออะไร
ชื่อคุณปิ่นค่ะ
มาจากที่ไหน
มาจากโคราชค่ะ
ครับเป็นคนโคราชเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนที่เพชรบูรณ์
อ๋อคนเพชรบูรณ์
แต่อยู่กรุงเทพมานาน
ครับ
แล้วก็ย้ายไปอยู่โคราชเพราะว่าเนื่องจากว่า
เป็น
มีมีที่ดินอยู่ที่นั่นเยอะ
ครับ
ก็เลยต้องไปดูแลสวนนะว่างั้นเถอะเออเลยปล่อยให้ลูกอยู่ที่นี่
ครับครับ สรุปว่าเป็นคนหลายที่
สายพี่นะ
นี่ถ้างั้นก็ตัดผมที่มัน ยาวจริงเลย
อ่าได้เลยนั่นแหละเอาให้ทิ้งไปเลย ไม่มีปัญหา
ถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสั้น
ใช่ใช่ อายุมากแล้วด้วยไง
ครับ
ก็ต้องก็ต้องตัดให้มันสั้นซะเออเขาจะได้เอ่อสระผมทุกวันได้เนาะ สระแล้วก็อ่าอยากอยากสวยก็เอานู่นเลยเอาเจลเจลเอาอะไรใส่เข้าไป ดึงเข้าไปเนาะ
ลาก่อนผมยาว
เอาโอเคลาก่อนผมยาว
ลูกค้ามัวแต่คุยเรียบร้อย
โอ้ดูนะเนี่ย ยาวเลย นี่ยังยาวน้อย
ครับ
อ่ายาวน้อย
ก็เดี๋ยววันนี้จะ เอาทวิกกี้ปิดหูสักครึ่งนึงนะ
ไม่ไม่ปิดหูแล้วมั้ง เดี๋ยวมาทิ่มหูก็รำคาญอีกเนาะเออ
ก็ถ้างั้นเราเปิดหูครึ่งนึงละ
เปิดหูอ่ะอ่านั่นแหละ
ครับ
เอ่อคนตัดมั่นใจไอ้ยหมายถึงคนให้ตัดก็มั่นใจ
ครับ
<laughs> คนเอ่อ
ตัวเดียวครับ
คนให้ตัดก็มั่นใจเลยว่าโอเคอยากสั้น
ด้านหน้าก็
มาทิมทิมปิดหน้าซอยทิมทิมปิดหน้าเลยปิดหน้าผาก
โดนทัดไป
เนาะ
ครับ ข้างหน้าก็ประมาณนี้
ให้ปิดหน้าผากซิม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 
ประมาณนี้พอนะ
มัน เวลาหวีแล้วมันจะปิดลูกไอ้นั้นน่ะมันปิดไอ้ที่ลูกตา
ไม่ถ้าถ้าหวีเสยมันมันมาข้างหลังอยู่แล้ว
ไม่ เพราะบางทีมันไม่เสยบางแบบอยากอยากให้มันเป็นอะไรนะแหลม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 มาปิดหน้าผากเลยอย่างเงี้ย อืม อืม อืมอืม จ้ะจ้ะแหลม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 มาปิดหน้าผาก อืมเอาแค่คิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
อืม
กดสไลด์ให้ใหม่
เห็นไหม
หวีลากลงมาแล้วก็สไลด์
ไม่ อ่าใช่ใช่ สไลด์สไลด์ไปดี นั่นแหละ คนให้ตัดมั่นใจมาก
ประมาณนี้นะ
ได้เพราะเดี๋ยวแห้งก็ขึ้นไปเนาะอืมใช่ อืม คนให้ตัดมั่นใจมากเลยเห็นไหม <laughs> ไม่กลัวเขินเลยอ่ะ
ครับ
เออ
แล้วก็ หวีลงมาเลย
อ่า
โรลลิ่งคัทไป ลากไซส์นี่ผมเอาสั้นไปเลยนะ
สั้นเลย
ครับ
ค่ะสั้นเลย อืม ข้างหลังไม่ค่อยหวั่นใจเท่าข้างหน้าหรอกข้างหน้าเนี่ยอยากให้มันปิดหน้าผากแค่นั้นเองเพราะว่าไง
ครับ
เพราะว่าผมมันร่วงไปเยอะเพราะเรามัด
ครับ
มัดตึงไงรวบตึงอ่ะมันก็เลยทำให้หน้าผากกว้างไปเรื่อยๆเลยเมื่อก่อนลูกผมเต็มเลย
ครับ ลากมาสี่ห้าองศาแล้วก็ตัด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพอเราปิดผมบ่อยๆมันเดี๋ยวผมจะยาวเนาะ
ครับ
เออมันก็จะมีลูกผมเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้มัดแล้ว
ด้านหลังก็ยกขึ้นไป
อืม นั่นแหละ ไอ้ที่ไอ้ที่ความจริงถ้าไอ้รอบหูจะจะตัดให้มันตรงแหลมรอบหูมาเลยก็ได้
หมายถึงจะคว้านหูใช่ไหม
ใช่ คว้านหูเลยก็ได้ค่ะคว้านให้มันสวยแหลมไปเลยอะไรเงี้ย
ได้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  ครับ
นั่นไม่มีปัญหาค่ะ กลมรอบเลยเนาะแบบ คว้านเนียนไปเลยอะค่ะ
ครับ
นั่นแหละค่ะได้ แต่ขอให้ข้างหลังทุยๆ อืม
เดี๋ยวข้างๆตัดใหม่ ข้างๆก็โรลลิ่งคัทไป ตัดไป ลากลงมาแล้วตัด แล้วก็ตัด ประมาณนี้นะ
ไม่ค่อยเห็นหรอกเพราะสายตาสั้น
สั้น สั้นไปเลย เอา <laughs>
<laughs> สายตาสั้น
ไม่เป็นไรแล้วขอให้เขาไปดูให้เสร็จก่อน
<laughs> แว่นอยู่ตรงนี้สายตาสั้น
ครับ หวีออกมาหาหูแล้วก็ตัดออก
เป็นผู้เอ่อสวที่สายตาสั้น
ครับ
ไม่ใช่สายตายาว อืม
ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกชั้นที่สามขึ้น เก้าสิบชั้นที่สองก็เก้าสิบองศา ชั้นที่หนึ่งก็ตัวเลย ไล่มันบาง ตอนนี้จากทวิกกี้เปลี่ยนเป็นทรงเสยแล้วนะ เพราะลูกค้าสั่งสั้นอย่างเดียว
ใช่ใช่ กลายเป็นเสริม
ก็ต้องตามใจ สวมเสยก็คือเสยไม่ได้ซีเรียส
ไม่ซีเรียสนะ
เสยก็เสย
อ่า
ขอลูกค้าสั่งมาทั้งใหญ่ตัดได้หมดเลย
ลูกค้าก็ไม่ซีเรียสไง
ครับ
อ่า
แต่ท่านผู้ชมจะซีเรียสหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
<laughs>
พี่ผู้ชมก็ยิ่งชอบ อ่าว่าโหดูสิตัดใจได้ยังไงผมยาวมาอย่างยาวแล้วมาสั้นจึ๊ดเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมเห็นไหมต้องมั่นใจว่าช่างตัดได้โอเค เดี๋ยวออกไปสวยแน่วัยรุ่นแน่
อืม
<laughs> จากหกสิบเจ็ดเหลือ เท่าไหร่ดี อืม
ก็กลับเลขไปเลยดิ
อืมโอ้ก็เจ็ดสิบหกอะสิก็แก่หนักเข้าไปเลยทีนะ
หกสิบเจ็ด
ตอนนี้หกสิบเจ็ดค่ะ
อ๋อครับ
อืม
เกียร์หนักไปอีก
อืม
ด้านหลังก็ยกขึ้น บริเวณตัดไป
ตัดแล้วต้องให้ลดลงไปอีกยี่สิบปีนะ
ครับ
เหลือสี่สิบเจ็ดพออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่พี่อ่ะเห็นหน้า หน้าคุณน่ะบ่อยอยู่แล้วไม่ได้ในยูทูบ
เห็นที่ไหน
หรอกแต่เห็นเพราะว่าพี่เข้าซอยนี้บ่อยมากแล้วก็มาแถวเนี้ยสะพานใหม่อยู่นี่แหละ
เห็นที่ไหน เหรอ ครับ กับหน้าผมมันคนก็เห็นกันทั่วไปครับ พบเจอได้แถวตลาดยิ่งเจริญ
ใช่ใช่
สะพานใหม่
อ่าพี่ก็
ถ้าอยากจะวนอยู่แถวนี้แหละ
นั่นแหละ อยู่ตลาดยิ่งเจริญนั่นแหละอ่า
ยกขึ้นมาแล้วค่อย เป็นไรวะ
จริงๆตอนแรกอยากดัดก่อนให้มันฟูๆ หัวมันจะได้ไม่รีบอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ นั่นแหละลงมาคุมหน้าผากเหมือนม้าเลยแหละ อย่างนั้นแหละ
จีดลงมาแล้วก็ตัด
อ่า
เอาหวีเฉียงๆแล้วก็ช้อนขึ้นมา แล้วก็ตัดขึ้นไปเลยนะ ก็ตัดเขาก็เลยบอก ด้านข้าง ลากแล้วก็ตัด หน้าหวีลากลงมาเลยโรลลิ่งตัดไปเลย ดูยาวอยู่สไลด์มา อัพไซด์ดาว ตัดขึ้นมาเลยเรื่อยๆยกขึ้นเลยตัด ไล่สั้นไปเลย ยกขึ้นแล้วตัด ตัดเป็นแนวแนวนอนนะ ตัด
อ๋อสามโมงก็ถึง ลงสถานีสะพานใหม่นะคะออกไปสี่ ร้านอยู่ในซอย
ฝังเสยไป ตัดคือแซบ
สะพานใหม่ค่ะออก
พอด้านข้างมันสั้นเหมือนด้านด้านบนก็ปล่อยสั้นไปเลยนะ
ฝั่งข้างบนไปถึงห้าสอง อ่าแล้วก็ร้านอยู่ในซอยนะคะ ค่ะงั้นเปลี่ยนย้ายมาเป็นวันนี้สามโมงแล้วเนาะ ได้เลย
สับให้มันบาง รับก่อนนะพี่ รับตัวสองไหม สับให้บางไปถอยตรงนี้มันหนา สับมันบาง ข้างๆสับไป ทุนทุนทุน จอนให้มันบางนิดนึงมันหนาไป ผมที่มันหนาไป หลังจอนพวกนี้หนาสับออก จอนนี่เราจะให้มันบางกว่านี้นะ หนาไป ส่วนมากคนอยู่ป่าก็ต้องให้มันสั้นๆ ตกลงนี่คุณลูกค้าอยู่ป่าหรืออยู่ในเมือง
อยู่ป่าค่ะ
อยู่ป่า อยู่ป่าเป็นส่วนมาก
อยู่ป่าเป็นส่วนมาก
เข้าเมืองบ้าง เฉพาะตอนแผ่นดินไหว
ไม่มี แผ่นดินไม่ไหว
ที่โคราชไหวบ้างไหมไม่เคยไม่ไหวเลย
ไม่ไหวค่ะเพราะว่าที่อยู่แค่ตรงนี้เองค่ะกลางดงปากช่อง
ไปไม่ถึงใช่ไหม
กลางดงนะคะติดกับมวกเหล็ก
โอ้ ครับ
ห่างจากมวกเหล็กห้ากิโล
อืม
อ่าแถวกลางดงอะค่ะ
ใช้คนอ่อนทิ้งหน่อย มันรกมันรก พับหูมาข้างหน้าแล้วก็ค่อยๆ ตัดออก ผมย้อนไถทิ้ง ตรงเนี้ยที่มันดีดก็เกา เกา เกา มันดีด คือผมมันดีดใช่ไหมเราตัดสั้นขึ้นไป พอมันดีดแล้วก็ใช้ วิธีเกาออกจอน มันหนาไปแล้วก็ตัดออก เกาเกา เกา ข้างนี้มันจะดีดมากนะเนี่ย ดีดมากๆ ดีดมากก็เกามาก เกา ด้านหน้าให้มันสั้นลงนิดนึง มันสั้นลงไปอีกหน่อย
เวลามันแห้งแล้วขอให้ อยู่ที่คิ้วอะ
ครับ ก็เนี่ยคือมันแห้งแล้วเนี่ยมองเห็นไหม
อืม ก็เห็นอยู่
เห็นอยู่นะ รู้สึกเบาหัวไหม
อืม
ทรงนี้ยังเหมาะกับอยู่ป่า
จะไปไอ้ที่อะอะไรนะมันเป็นปิดปิดหน้าผากหน้าผากอ่ะดีนะ
มันจะได้ไม่ร้อนไง
ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เสยไง
ครับ
อยากให้ปิดหน้าผากนั่นแหละ
ครับ
ปิดหน้าผากแต่ไม่ค่อยชอบแสกหรอก
ครับเอาเอาเอาที่ชอบที่ชอบไม่ที่เรียก
เออ เออใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบแสกหรอก
ครับครับ
ชอบปิดปิดหน้าผากอ่ะ
สโตคัท ข้างหน้านี่ไม่ต้องบางมากนะผมอยู่ลูกค้า กว้างอยู่แล้วนะครับว่าผากกว้างแล้วก็ สโตคัทเฉพาะจุดที่มันมีความหนาขึ้นแค่นี้ ตากล้องง่วงนอนแล้วครับไปนอนก่อนไหมค่อยมาถ่ายต่อ เดี๋ยวจะเข้าป่าไปลูกค้าไหม ไปอยู่ที่ปากช่องไหมหมวกเหล็กอะ
ไปเลยจะได้หาหาคน
มีแต่ต้นมีแต่ต้นมีแต่ต้นไม้นะ
หาคนช่วยทำสวน ไม่ไม่ไหวค่ะน้ำก็ไม่ท่วม แถวนั้นน้ำก็ไม่ท่วมแผ่นดินก็ไม่ไหว
ไปอยู่คนเดียวไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยแถวนั้นร้านน้ำผมนะ ไม่ใช่ลูกค้า นั่นนะ เห็นไหมคุณหญิงพรทิพย์ท่านยังไม่ยอมแก่เลยท่านยังทิ่มทิ่มลงมาข้างหน้าแล้วก็เออทิ่มทิ่มเป็นเส้นๆขึ้นมาข้างบนก็
อืม
แบบวัยรุ่น เพราะบางทีก็ใช้เจลไงทำเป็นทิ่มทิ่มเนาะ มันก็น่ารักมันก็ดี นั่นแหละ ยังชอบใจคุณหญิงพรทิพย์ท่านโอ้ไม่ยอมแก่
มีแต่คนพูดถึงคุณหมอบอลทิพย์วันเนี้ย
อ่าเนี่ยชอบอย่างนั้นแหละซิ่งซิ่งอย่างนั้นแหละ
ลูกค้าเขาก็
ข้างบนก็ตั้งตั้ง
อยากจะซิ่งเหมือนคุณหมอพรทิพย์เนี่ย
ใช่ใช่อยากจะซิ่งเหมือนคุณหมอพรทิพย์เลย เอาคุณหมอพรทิพย์ท่านไปตัดที่รามคำแหงร้านประจำอ่ะ
ครับ ครับ
อ่านั่นแหละ
ก็สไลด์ออกเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าผมหนา
อ่าไม่เป็นไรค่ะ โอ้นี่แก่เนี่ยวางบางไปเยอะ
ก็คีบมาแล้วก็ deep cutting ไปเลย
อืม
เฉพาะจุดไปทำไป dip ดูข้างหน้าสไลด์นิดเดียว ตัวคัดเบาๆ ลักษณะเหมือนเอาไปกรรไกรไปยีอ่ะ เอาความคมของกรรไกรตรงกลางไปยีนะ ให้มันมีเส้นสั้นเส้นยาวมันจะได้บางๆ สไลด์ไปสามรอบแล้ว มันยังดูหนาอยู่ ความยาวความทุย นี่ความทุยอยู่นี่
อืม อืม
ความทุย ทุยกลางนะ ลากไส้ประมาณนี้แหละจะได้ไม่สั้นมาก
อืม
มันจะได้รับกับด้านข้างมองเห็นไหม
อืม ก็เห็นอยู่ค่ะ
เห็นอยู่ก็ ใส่เป็นอะไรเป็นสเปรย์หรือเป็นแว็ก เอาแข็งไหม
ไม่ต้องค่ะ
เอาถอดแว่นออกก่อน แล้วก็ผมใส่เป็นแว็กให้อย่างเดียวแล้วกันนะ แว็กจัดทรง
นั่นแหละแค่นั้นพอแล้ว
ไปนะครับ
แค่นั้นแหละพอแล้วค่ะและจัดทรง
ครับก็ไม่ต้องใส่เยอะครับมันเหนืดไป
ใช่
ผมใส่ผสมเลยนะมิกไปเลย
ค่ะ
ระหว่าง
ไม่ต้องแข็งมาก
แว็กด้านกับแว็กเหนืดครับครับ
อ่าไม่ต้องแข็งมาก
เปิดตัวไป มันสิบแวกมันลงมา ข้างหน้าผมจะย้อยนิดนึงนะ
ย้อยเลยค่ะ
ในส่วนย้อยก็ย้อย
ส่วนตั้งก็ตั้งค่ะ
ส่วนตั้งก็ตั้งส่วนยุ่งก็ยุ่งนะ
ใช่ <laughs> นั่นแหละ ส่วนตั้งก็ตั้งส่วนยุ่งก็ยุ่งไปเลยค่ะ
ท้ายทอยก็ดึงลงมาดึงแนบๆลงมา ที่มันเกินเกินอย่างเดียวก็ต้องมาตัดออกนิดนึง ยุ่งๆเดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามานะ ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยนะพหลโยธิน ห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะกทม หาไม่ยากนะ จะสำรองจองคิวเป็นออนไลน์ก็ได้ ไลน์ แอด เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะ เอาสเปรย์นิดนึงไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง เอาแค่นี้ก็พอ
ผู้ใหญ่ไม่ชอบสเปรย์
เหรอ
แต่ชอบเอาเจลเอาอะไรมาดึง เมื่อก่อนนี่ก็จะใช้อย่างนี้แหละค่ะดึง
ครับ ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอ ใหม่ๆนะที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันเลย แล้วแต่ลูกค้าจะมาสั่งให้ตัดนะช่างใหญ่ก็ไม่รู้ว่า แต่ละวันจะให้ตัดทรงอะไรบ้าง อาจจะเป็นทรงที่มันออกมาจากนอกโลกก็มี ทรงที่อยู่ในโลกก็มี ถ้าอยากให้แข็งก็ขีดสเปรย์แค่นี้เอง ทรงมันก็จะ ยุ่งยุ่งเหยิงนิดนึง
ชอบยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงเนี่ยชอบ
ชอบยุ่งเหยิงยุ่งเหยิง
ใช่ที่ชี้ใช่ชี้ไปชี้มาใช่ชอบอย่างนั้น
มั่วมั่วซั่วๆชี้ชี้มา ชอบไม่อยู่ในระเบียบใช่ไหม
ใช่
โอเควันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>